พยายามดูด้านข้างนะครับผมรู้สึกว่าเมาส์รอบนี้ช้าช้า โอเคยิงช่วยเพื่อนครับน่าจะโดนเพื่อนน่าจะโดนอ๋อ โอเค โอ้ ยิงอะไรไม่รู้แต่มันมากมันมาก มันมากอีกทีอุ้ยเอา เอาเพื่อนหาย <laughs> อุตส่าห์ยิงอย่างวันเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับผมจัสไข่นะครับ วันนี้โอ้ เออไม่ได้มาเล่นห้องมัมมี่นะครับผม โอ้ไม่เล่นมานานแล้วเนาะ วันนี้ไม่โนจีจีนะครับก็เลยไปเล่น กระตุกมาก ตายไป เราไปไป เออ อาจจะยิงได้ไม่ดุดันนะครับผมแต่ก็จะพยายามเล่นให้ได้นะครับ อู้อู้เอ้า <laughs> มองไม่เห็น ไป ไปแตกหนึ่งโอ้ไม่ได้นานไม่ได้นานแป๊บนึงนะปรับสภาพก่อนปรับสภาพก่อน โอเคครับสวยเมื่อกี้คลิกขวานะครับโอ้คลิกขวาตบโดนนะ เห็นนี่คนหนึ่งนะครับ ขอผิวขอผิว ขอผิว คนนี้ผิวคนนี้ผิวคนนี้สายมัมมี่ผิวมากครับ โอ้ เอาละครับเหลือคนเดียวนะครับผมไปครับดัก มาปะวะอ้าวหาย โอ้โคตรผิวเพราะว่าบอกเลยหมดแผงตรงนี้ อู้ โอเคสวยงาม <laughs> เล่นไม่รู้เรื่องเลยมัมมี่ไม่เล่นนาน เอา ไปไปต่อครับเมื่อกี้เข้ามาไม่ได้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้อาจจะเป็นเนาะ มัมมี่อาจจะโหดก็ได้รอบนี้ เอ้ยห้องนี้ถ้ามัมมี่โหดก็อาจจะไม่ตัดคลิปนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะตัดเล่นเป็นวินแต่วินคนเนาะเพราะตอนเล่นเป็นมัมมี่ผมเล่นไม่หนุกครับไม่หนุกจริงไม่หนุกจริงมีคนมาคอมเมนต์บอกอยู่ว่าเป็นแต่ตอนเล่นแต่ตอนเป็นคนได้ไหมครับ ผมเสียวข้างหลังมาจัง โอ้โอเค ไม่มีมันนะขอยิงฟรีๆตรงนี้แล้วกัน โอเค ข้างหลังจะมาไหมนะ โอ้ มาแล้ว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  อุ้ยโดนดูด <laughs> ไม่รอดสิครับ โอ้โห โดนดูดอ่ะเกือบดีแล้วเมื่อกี้ อ๋อด่ากันเหรอเดี๋ยวขอปิดเสียงนะครับ ด่าอะไรกันไม่รู้ครับช่างมันครับเราไม่สนใจเรามาทำคลิป ไปครับ โอ้โห เอาตรงก็ เบอร์เบอร์เหมือนกันมาเล่นมัมมี่แต่ทีรอบนี้น่าจะได้เป็นแล้วนะเพราะไม่ได้เป็นมาสักพักแล้วครับ เหมือนเมื่อกี้มีคนปาแฟดนี่ใช่ไหมโอ้โหแล้วดักอยู่นี่กูไม่รอดแน่นอน เอ้ยรอดเฉย คิดว่าจะโดนดัก โอ้ย ผมจะเล่นยังไงดีนะ อุ้ย โอ้ยโอ้โห ลงไปนอนเลย อ้าว ตกไปโดน อุ้ยโอ้โหอะไรวะคลิกขวาไม่โดน <laughs> โอ้ยอุ้ยเกือบตาย โอ้ยเยอะแยะไปหมดแล้วครับเล่นยังไงดีเล่นไงดี สวย โอ้ย โอ้โหนี่ขนาดเขาไม่เล่น จี จี นะครับเขายังสุดยอดขนาดนี้ ถ้าเล่น จี จะจะแปะเขาเขาเรียกว่าจะสามารถแปะเขาได้หรือเปล่าวิ่งไปตบอ่ะไม่ใช่แปะอุ้ยเอ้าตบไม่โดน กะคลิกขวาไม่ถูกจริงต้องมาหาเล่นมีดนะเอาตรง โอ้ยตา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 ยข้างในนี้มีตัวหนึ่ง โอเค อัพอัพแพดมารอบนี้มัน กระตุกกระตุกปะ ว้าย ว้ากระสุนกระสุนกระสุนอยู่นี่กระสุนอยู่นี่ เอ้าไม่โดนเหรอ อ๋อมีคนตบโดนอยู่ข้างในนี้ครับอยู่ข้างในนี้ครับ สวยเพื่อนอ๋อเพื่อนกระโดดเข้ามาด้านหลังครับโคตรโหดเลย ไป เฮ้ยเกมก็แป๊บเดียวนะ มามีโหดมากๆเลยครับ ไปโอเคไปกันต่อครับรอบนี้น่าจะไม่ได้เป็น เมื่อกี้เป็นไปแล้วคงไม่เป็นสองรอบติดหรอกมั้ง แฟดโนเนาะต้องไม่ปานะครับพยายามอ่าอ่านห้องโนนะครับว่ามันมีโนอะไรบ้างโนแฟด เอ จี บี หมูเนาะ เคารพห้องโนกันหน่อยนิดนึงนะครับผมถ้าห้องไม่โนก็ไม่โนนะครับไม่โนก็คือไม่โน <coughs> ตึงตึงโอ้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  พอดีนะสองที โอ้ โอเคบอมนี่มันแรงครับมันเกรียนมันเกรียนตรงมันแรงนี่แหละ อุ้ย อุ้ย ขอบคุณครับที่ช่วยยิง โอ้เราก็เล่นเมาส์ช้าช้าเนาะ เฮ้ย <coughs> ไปครับไปต่อไปต่อไปต่อไม่เล่นมาดันโลกมากโลกมาก เสียงก็ดังดัง ฟังไม่รู้เรื่อง เฮ้ย โอ้โหคุณก็เทพเกินโคตรผิว นี่คุณเล่นมาตั้งแต่สมัยไหนดิ มาไหมเฮ้ย อันนี้มาครับทางนี้มาครับทางนี้มาครับ เฮ้ยเปลี่ยนลูกช้าแหลกอะไรวะแหลกอะไรวะ ข้างหลังจะมาไหมนะ ข้างหลังจะมาไหมนะ โอ้กระสุนจะหมดนี่หว่าครับเราต้องดูกระสุนนะ เราต้องดูกระสุน โอเค ผมไม่ได้ดูทาง อีกทางนะเพื่อนสู้ๆนะครับ กระสุนหมดกระสุนไม่เกิดเหรอ ผมอาร์คเรียว มาเกิดมากระสุนนะเกิดมา มาหนึ่งตัวครับ โอเคสวย เฮ้ยกระสุนไม่เกิดเลยนานจัง กระสุนเกิดพีซ พีซกระสุนพีซ โอเคกระสุน โอ้ เพื่อนอุ้ยขอโทษโอ้ผมก็กระสุนหมดเนาะ โอ้โหไม่ทันครับ <laughs> โอเคเรามีดูดเรามีดูด อยู่สี่สิบวิโอเคไปคนนี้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 คนเอ้ากดดูดไม่ได้เอ้า มัมมี่โอเคสวยครับ ไม่โนดูดนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอเล่นเดี๋ยวเขาด่าอีกนี่ เราจะไปไงดีนี้ขึ้นวิ่งขึ้นไปให้เขายิงเอ้าโอ้โหกระโดดติดเอ้า อ๋อลอย ข้างบนนี้ยังมีนี่วะ โอ้ <laughs> โอ้ สุดท้ายอยู่ไหนอะ อ้าวอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้โหเฮ้ย มัมมี่โคตรโหดเลยห้องนี้ ศูนย์เจ็ดแล้วครับคนยังไม่ชนะเลยนะ <coughs> ไป ไปไปไป <coughs> ถ้าเล่นมัมมี่ยังไงก็ต้องสี่รูเนาะถ้าเล่นแบบเทพๆจริงๆ สี่รูมัน damage แรงครับ พวกบอมรูเดียวมันอาจจะคล่องตัวเนาะ ถ้าเล่นเทพๆเลยก็ต้องสี่รูอะไรผมว่าสี่รูที่ไม่ใช่ จี จี อ่ะ <laughs> จี จี มันเกรียนเกินอุ้ย มาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมครับ เราไม่แลกเราไม่แลกเราไม่แลก โอ้ตัวฟรีตัวฟรี พยายามดูด้านข้างนะครับผมรู้สึกว่าเมาส์รอบนี้ช้าช้า โอเคยิงช่วยเพื่อนครับน่าจะโดนเพื่อนน่าจะโดนอ๋อ โอเค โอ้ ยิงอะไรไม่รู้แต่มันมากมันมาก มันมากอีกทีอุ้ยเอา <coughs> เอาเพื่อนหาย <laughs> อุตส่าห์ยิงอย่างวันเมื่อกี้ <laughs> อ่าการเดียน ไปกดโอ้ยโทษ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 อ่ะกดบัฟกดบัฟกดบัฟ เอาหายไปไหนวะเอาหมดแล้วเหรอ อ๋อ อ๋ออยู่นี่ครับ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  โดดยังไงวะแป๊บนึงนะผมไม่เสียดอุ้ยตกครับตกครับตกครับ โอเคสวยงามอุ้ยบอมนี้ก็แรงเหมือนกันเหรอเนี่ยบอมไม้เนี่ยเขายิงแรงมากเลยนะ ไป ศูนย์แปดแล้วโอ้โห พี่โคตรเอา ต่อนะ โอ้ธนู แปดจุดห้า ที่ผมไม่ใช้ธนู แปดจุดห้า อีกอันหนึ่งครับเพราะว่าอะไรวะ เอ่อ กระสุนมันน้อยเออใช่กระสุนมันน้อยกว่านี้ครับพอเก็บ กล่องเนาะ เฮ้ยผมไม่เป็นมาหลายตาแล้วเนี่ย โอเคเพื่อนเฮ้ย โดน กระตุก สามสิบ กระตุกมากกว่าเดิมปะ หลังอัปเดตมาใครเป็นเหมือนกันก็คอมเมนต์บอกเลยเฮ้ย เฮ้ย โปร มาเหรอ ผมเปลี่ยนกระสุนไม่ได้ นี่ไงโปรมาครับไม่รู้ได้ถือว่าตัวไหน แย่ละสิโปรมา ตัวไหนวะ โอ้โห จบข่าวแล้วทุกคนโปรมา โปรมาแล้วยังไงต่อที่เราทำไงทำอะไรไม่ได้เนาะวิ่งเล่น น่าจะโปรทั้งห้องปะ น่าจะโดนปลดอาวุธทั้งห้อง ตัวไหนวะตัวไหนมันเข้ามาทีหลังแล้วโปรวะ เฮ้ย ได้แล้ว หายแล้วหายแล้ว อ๋อผมปิดเสียงอยู่ เอ้า เอ้า
ไอ ดีเอ็น ไม่รู้อ่ะตัวไหน
เอ้ย เฮ้ย เออมองดินโปเขาบอก ผมก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเนาะผมเล่นดักนี้แล้วกัน อยู่ดีมันก็ปลดอาวุธเฉยเลยงง อ๋อ แซวกันเองอีกแล้วห้องนี้แซวกันเองอีกแล้ว ผมดักอยู่นี่แล้วกันครับไม่วิ่งเนาะเซฟไว้ เอ๊ะผมได้ยินเสียงคนพูดแต่ผมปิดไมค์นะ หรือกดเควะ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วอ๋อไม่อีกแล้ว โอเค ไม่ต้องขึ้นมาครับ ยังมีคนกดตัวเคครับ เฮ้ยเสียงอะไร
ไม่ต้องดักรอให้กูยิงออกก่อนหรอกไอ้เหี้ยกูอัดวิดีโอไว้
โอ้โห เอ้ยผมปิดแล้วนะมันยังพูดได้
เล่นแบบเล่นแง่แบบส่ง
เออ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันบอกว่า
ถ้าผมคลิก
มึงไม่น่า
คลิกอันนี้ได้นะ
ลิงไอ้ควายไอ้เหี้ย
คลิกซ้ายได้แต่ฟัน
กูรับบ้านลิงเนี่ย
โอ้โห
ผมเท่
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหเกือบแล้วครับ เกือบแล้วครับ
ส่งส่ง อะไรอ่ะ
อืม โอ้ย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 
เวลาบาลี
โอ้ย โอ้ยเอาโอ้โหอีกแล้วเปลี่ยนกระสุนไม่ได้ด้วย แม่งเอ้ยตัวไหนวะ ตัวไหนเป็นโปวะ ชิบหาย
เหมือนมาเปิดแค่นั้นแล้วก็ทำเหี้ยไม่ได้
เออ แต่มันก็ฟันคลิกขวาได้นี่ใช่ไหม โอเคได้แล้วปะก็ยัง คนชนะเลย ตัวไหนมันโปวะเนี่ย <coughs> ไป แต่ผมก็ไอไม่หยุด เอาละครับโปรครับเนี่ยโปรกดอะไรไม่ได้แล้วครับแต่ทำไมผมฟันคลิกขวาของมีดนี้ได้วะ หรือมันแค่บั๊กเฉยๆ อ๋อผมเป็นมัมมี่
นี่คือหายนะที่ไม่มี
โอ้ แย่มากโปรอุ้ย โอ้แล้วอยู่ดีก็กระตุกขึ้นแบบเวอร์ แบบ เอฟ พี เอส ตกแบบเห็นได้ชัด เฮ้ย warp มันทำให้ ping หรอหรืออะไรอ่ะเฮ้ยผม ping อ่ะดูดิ โอเคเต้นไม่ได้แสดงว่ามีโปรใช่ไหม ดูดิกระตุกอ่ะ โอ้โห โอเคผมว่าคลิปนี้จบไปคราวนี้ด้วย <laughs> ไปแล้วทุกคน ก็หลังจากที่อัปเดตเซิร์ฟมามีใคร เจอปัญหาอะไรบ้างก็คอมเมนต์ด้านล่างเนาะก็ถามไม่เฉยนะครับทำอะไรไม่ได้หรอก ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ